ทำอะไรก็ขอบคุณมากๆจริงๆ ทุกคนทำให้แบบสิ่งที่เราทำมันแบบมีคุณค่ามากๆ ก็เอาจริงๆอยากอยู่ Twilight แบบนี้ไปนาน
ใช่ครับ
ๆรักทุกคนครับรักทุกคน
ครับของผมก็ ขอบคุณ Twilight ทุกคนนะครับ ผมรู้สึกว่าสำหรับตัวผมเองอ่ะผมเป็นคนที่เกลียดสิ่งที่เรียกว่าเวลามากๆ ผมรู้สึกว่าตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาที่แบบพวกเราได้เป็น TRINITY อ่ะมันทำให้ผมรู้สึกว่าผมรักเวลาที่แบบเราได้เป็น TRINITY เราได้ไปออกไปเจอ Twilight ทุกคน ขอบคุณที่เข้ามาทำให้การเติบโตของ TRINITY อ่ะมันไม่เหงานะครับ แล้วก็หวังว่าพอพวกเราเติบโตไปอย่างนี้เรื่อยๆเราก็จะได้เห็นทุกคนอย่างนี้เรื่อยๆ อยากเจออย่างนี้ทุกคนไปเรื่อยๆ ทุกปีเลยนะครับ
เราเติบโตไปด้วยกันนะครับผมเรามาขอบคุณคนอะไรนะครับ
English English
โอ้อะไรนะ
เราลืมพูดภาษาอังกฤษเลย
ฮะ
We forgot to speak in English because there's international fans here.
โอ้
Oh, we're apologize, apologies, my apologies, our apologies.
Yeah, sorry.
We're so so sorry. I just cursed. I'm sorry too. <laughs> Oh, it's too late. Okay.
No, let's just pretend it didn't happen.
Oh yeah, it doesn't happen.
Yeah.
So thank you, Twilight, for coming today. Thank you for always staying with us, even though we just passed a whole lot of bad times, COVID, pandemics. You guys always supporting us. You guys always trying to give us happiness. And you guys give us a meaning in us making our art or our craft or other words music. So thank you, like very thank you, my whole heart. I thank you very much. It's our honor, it's our pleasure, and it's our happiness that to see you happy too. Thank you very much.
เชื่อสายซับสายซับ
นี่เรา
อ่ะพูดด้วยแล้วกัน So for International Twilights, we would like to say thank you so much for being here with us for the past 4 years. I know sometimes our songs are not the easiest to listen to, and sometimes we're not the easiest person you could meet. Like, we only meet like maybe once in a few months, but for every single thing we do, every music we released, everything is really from the bottom of our heart. It's something we really love, and we're so grateful that you guys love our music, and we guys love you too. Thank you so much, Twilights.
ก็ขอบคุณ Twilight ทุกคนนะครับ
อ๋อเมื่อกี้หวังว่าจะกี้พูดภาษาอังกฤษ อ๋อ
Thank you for supporting us and for always encourage us. Thank you for โอเค ถูกแล้วนะ
แล้วถูกแล้ว
ผมกำลังตื่นเต้นอยู่ เหมือนยืนอยู่หน้าห้องสอบเลย โอเค ก็ Thank you for always be our Twilight. Yeah, and I will be love you forever. เคยละ
เฉียบ
เก่งมาก
สุดยอด
นั่นแหละฮะก็ ขอบคุณ Twilight ทุกคนจริงๆ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะขอบคุณก็คือว่าอยากขอบคุณ ทีมงานทุกๆคนครับที่เหนื่อยจัดคอนเสิร์ตในครั้งนี้นะครับผมขอบคุณฟูรลอกขอบคุณพี่วุฒิขอบคุณ
ใช่ครับผม ใช่ครับ พี่วุฒิอยู่ไหนครับ คุณอนุวัฒน์วิเชียรรัตน์อยู่ทางไหนครับ
ขอไฟส่องหน้าบอสโซให้หน่อยฮะ
เอาขอเสียงให้พี่วุฒิหน่อยแล้ว
นี่ ขอบคุณมากๆนะครับผมที่ทำให้ความฝันของเด็กสามคน มาร่วมทางกันด้วยกับพี่นะครับผมขอบคุณที่ จัด stage จัดอะไรหลาย ๆ อย่าง แล้วก็ให้โอกาสพวกผมที่ทำให้พวกผมทำในสิ่งที่พวกผมรัก แล้วทำให้มัน express ออกมาให้ทุกคนชอบได้นะครับผมขอบคุณที่เหนื่อยแล้วก็ขอบคุณที่ทำงานมาอย่างหนักหน่วงเพื่อคอนเสิร์ตนี้นะครับ พวกเรา TRINITY ขอบคุณมาก ๆ ถ้าเกิดไม่มีพี่ก็ไม่มี TRINITY นะครับผมขอบคุณมาก ๆ ครับ ขอบคุณครับ หวังว่าคอนจะสนุกนะครับ ไม่ใช่เล่นเสร็จไปโดนพี่ด่านะครับผม แซวแซวอันนี้แซวแซวอันนี้แซว love love นะครับผม ไม่ทำ mini heart ครับ ไม่ต้องมากรีดครับ love love ครับ แล้วก็ขอบคุณอย่างที่แจ็คกี้บอกทีมงานทุกคนที่เกี่ยวข้องกับคอนเสิร์ตนี้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นฝ่ายไหนก็ตามที่ทำงานแล้ว สิ่งที่เกิดขึ้นมันไม่ง่ายแต่ขอบคุณทุกคนที่ทนเหนื่อย แล้วก็สู้มาถึงจนทุกวันนี้นะครับ วันนี้ก็ทุกคน ได้ยินเสียงกรี๊ดจาก Twilight แล้วก็น่าจะสบายใจนะครับผมว่า ทุกคน enjoy กับคอนเสิร์ตครั้งนี้มากๆนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับที่เหนื่อยครับผม ขอบคุณครับ สบายใจไม่ร้องไห้สบายใจแล้ว
ไม่เราอายุเยอะขึ้นแล้วไงเพื่อน
ไม่ มีอีกเรื่องนึงอยากจะพูด
อ๋อ เอ้า
อ้าว
แต่ไม่รู้ว่า มันจะมีเวลาพอหรือเปล่า
โอเคงั้น ของมึงน่าจะดราม่าเอากู
ไม่ดราม่า
ไม่
ไม่
งั้นกูขอนี้ก่อนได้ไหม ใครเป็นคนวาดไอ้วิดีโอแฟนเมื่อกี้นะครับ พอรู้ไหมครับผม
ขอดูมือหน่อยได้ไหมฮะ มัน มองไม่เห็นอะ
ไม่เป็นไรให้เราบอกนี้ก็ได้ว่า
เออ
ขอบคุณสำหรับโปรเจกต์นะครับขอบคุณทุกคนที่ประสานงานที่ทำให้โปรเจกต์ครั้งนี้เกิดขึ้นพวกผมชอบมากๆเมื่อกี้น้ำตาเอ่อขึ้นมานะครับแต่ว่า
ขอบคุณนะครับ
เราก็ ฮึบไว้นะครับผม
ใช่ครับ
เพราะอะไรครับเพราะกล้องมันจับอยู่ตลอดเวลาเดี๋ยวมัน จะเป็นตาแดงเหมือนคอนเสิร์ตในเมืองไทยนะครับผม เอาละฮะขอบคุณจริงๆครับผม
ขอบคุณมากมาก
อ่ะ
อ่ะแจ็คกี้
สุดท้ายแล้วสุดท้ายจริงๆ ผม อยากพูดถึงพี่
กูจะร้องไห้เดี๋ยวแจ็ค
ๆพูดไม่ได้เหรอ
เอ้าพูดมา
ก็คอนเสิร์ตครั้งแรกเนี่ย ยัง มันก็รอมานานเราเคยซ้อมไปแล้วรอบหนึ่ง มันเหนื่อยมากเลย รอบที่แล้ว ร้องออกไปหมดแรง เรามาจัดรอบนี้4 ปี แม่งเป็นเหมือนแบบว่า อีก achievement หนึ่งของพวกเราอะ ที่แบบว่าอยากมีคอนเสิร์ตใหญ่ด้วยกันแล้ววันนี้เราก็ทำได้แล้วก็อยากขอบคุณพี่ๆมากที่แบบว่าเต็มที่แล้วก็คอยสอนผมคอยแบบให้กำลังใจผม ขอบคุณมากครับ รักพี่ๆครับ
รักมากๆครับ
ไม่เหมือนกันเว้ย
พวกเราจะ support หลังกันตลอดนะครับผมไม่ต้องห่วงไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น พวกเราจะ เติบโตกัน พวกเราจะเติบโตกันไปอย่างดีนะครับผม ขอบคุณมากๆที่เป็น Trinity แล้วขอบคุณมากๆที่เหนื่อยกับความหัวร้อนของผมด้วยนะครับ อ่ะ
อ่ะตามผมแล้วใช่ไหม ไม่ผมจะพูดให้ไม่ซึ้งมาก
โอเคโอเคโอเค
ก็ ขอบคุณที่เข้ามาเป็นเหมือน ครอบครัวอีกครอบครัวหนึ่งของ ในคอนเสิร์ตมันพูดกูได้ปะ
พูดไปแล้ว
เออก็ขอบคุณที่เข้ามาเป็นเหมือนอีกครอบครัวหนึ่งของกูด้วย รักพวกมึงมากๆแล้วก็ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นไม่ว่า เวลาจะผ่านไปอีกกี่ปี2 ปี3 ปี อยากให้รู้ว่ากูพร้อมอยู่ตรงนี้พวกมึงเสมอ สุขภาพอยู่เต้นให้ไหวไปอีกหลาย ๆ ปีนะจ๊ะเพื่อนๆ
ขอบคุณที่มาสนิทกับกูนะครับผม ขอบคุณที่ทำให้กูมีความสุขในทุกวันด้วยนะครับ
คอนเสิร์ตมันจะมาแบบคุณผมได้ไงไม่ได้ว่ามันเดียวอ่ะเออ
เออ
ก็ขอโทษทุกคนนะครับที่พูดคำหยาบ แต่ว่ามันมาจากใจฮะ
โอเคโอเคโอเค ขอเสียงหน่อยได้ไหม สุดยอด เราเงียบเหงากันมาสักพักนึงแล้ว
ใช่ใช่ เฮ้ย เราพูดเลยเวลาเรา
น่าจะเลยเวลาแล้ว
ไม่รู้เราไม่มีนาฬิกาไงเราไม่ได้เอานาฬิกาขึ้นมา
มันต้องจ่ายค่าเช่าเพิ่มมาดิ
ไม่เป็นไร
เอาเหรอ
เอา
เอาไหวก่อน
พี่ไหวครับ
ขอบคุณนะครับ
โอเค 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 เราจะสนุกไปกับเพลงสุดท้าย